พันธ์ เกิดจากคำสองคำมารวมกัน คือ มนุษย์ และสัมพันธ์ มนุษยสัมพันธ์ หมายถึง การติดต่อสัมพันธ์กันระหว่างคนที่อยู่ร่วมกันและมีความเกี่ยวพันซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ดี โดยทั่วไป มนุษยสัมพันธ์ มักจะใช้ในความหมายที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ดังนั้น มนุษยสัมพันธ์มีความสำคัญต่อบุคคลเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่ามนุษยสัมพันธ์มีอิทธิพลต่อบุคคล เพราะเราไม่สามารถอยู่คนเดียวในโลกนี้ได้ เราต้องการให้คนอื่นยอมรับเรา เริ่มตั้งแต่เกิดมา เราก็จะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับบุคคลในครอบครัว เราต้องสัมพันธ์กับคนในครอบครัว เมื่อโตขึ้นก็ต้องมีกลุ่มเพื่อน ทั้งที่เป็นเพื่อนเรียน เพื่อนร่วมสถาบัน เพื่อนต่างสถาบัน เพื่อนร่วมอาชีพ การเข้าสู่ระบบสังคมจึงต้องสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่น แนวคิดเกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์ เป็นความรู้เบื้องต้นที่ใช้เป็นแนวทางในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ แนวคิดของมนุษยสัมพันธ์แบ่งออกเป็น สาม แนวคิด คือ หนึ่ง แนวคิดในเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ การคำนึงถึงบุคคลในลักษณะผลรวม พฤติกรรมของมนุษย์ย่อมก่อให้เกิดแรงจูงใจขึ้นได้ มนุษย์มีคุณค่าและศักดิ์ศรี ดังนั้นมนุษย์ทุกคนจึงมีความแตกต่างกัน สอง แนวคิดในเรื่องลักษณะของสังคมไทย สังคมไทยเป็นสังคมที่เน้นตัวบุคคลมากกว่าปัญหา คือคนไทยจะให้ความสำคัญแก่ตัวบุคคลมากกว่าหลักการ แต่ยึดหลักในการใช้อำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลจึงเป็นไปในลักษณะของผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นส่วนมาก สาม แนวคิดในเรื่องธรรมชาติขององค์กร องค์กรเป็นระบบสังคม ภายในองค์กรจึงอยู่ภายใต้กฎระเบียบของสังคม นอกจากนี้องค์กรก็เป็นศูนย์รวมความสนใจ องค์กรจะเกิดขึ้นได้เพราะคนมีความสนใจร่วมกัน แนวคิดดังกล่าวจะเป็นแนวทางให้บุคคลในองค์กรในสังคมได้ตระหนักและใช้เป็นประโยชน์ในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ให้มีประสิทธิภาพ
โอ้โห ไอ้ป้า
ฮะ
วันนี้มึงจะมาหาเรื่องกูอีกแล้วนะ
เฮ้ยไม่นะไม่นะวันนี้กูมาลีกูมาลี
ฮะ มึงจะมาหาเรื่องกับกูอีกใช่ไหม
กูมาลีกูไม่ได้หาเรื่องกูจะมาหามึงกูคิดถึง
ฮะ
มาลีให้หวังไม่ก่อนหวังไม่ก่อนก็คุยกันกูมาลีกูมาลีกูไม่หาเรื่อง
แม่นะ
อ่า ของไทยด้วยกลางนะมีอะไรก็คุยกันเลยหรือมึงยาวกู
อ้าวไอ้ป้ากวนตีได้สัตว์
เฮ้ยกูล้อเล่น
เออ
ไอ้เรื่องที่พังมานะมึงอย่าถือสากูเลยนิสัยกูเป็นอย่างงี้กูเหงาอ่ะกูอยู่ห้องของเรียวออกมากูไม่มีที่ระบายกูก็มาลายระบายก็มึง
อืม เออ
มึงไม่โกรธกูนะ
ไม่โกรธเนี่ยเราคนไทยด้วยกัน
ใช่ของไทยต้องรักกัน
เออ
เพื่อพ่อของเราใช่ไหมพ่อเด็กเหนื่อยมาทั้งชีวิตเราก็ทำให้พ่อเราดีใจเราจะมากักกันทำไมใช่ไหม
เออ อืม เออ เออทะเลาะทะเลาะกันทะเลาะกันกัดกัดกันนะหมาแล้ว
รักกัน อ่าเรามารักกันอืม เออรักกันรักกันเรารักกันนะรักกัน
เออโอ้
จุ๊บจุ๊บปากจุ๊บ
โอ้โหไอ้แปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องขนาดถึงขนาดนั้น
มึงไม่รักกูใช่ไหม
โอ้โหแล้วแต่ไม่ต้องมาจูบปากหรอก
โอเคเข้าใจไอ้ที่พังๆมากูไม่ได้คิดอะไรหรอก
เออ อืม
สนุกปากเหงาปากก็แย่กันเล่งๆนะ
อืม
กูมีงานจะต้องทำ เราไม่รู้ว่ากูจะได้กลับมาหามึงอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออมึงจะไปไหนวะแปะ
มึงไม่ต้องรู้หรอกว่ากูไปไหนแต่ว่ากูมีงานสำคัญที่ต้องไปทำไปจัดการให้สิ้นสุด
เหรอ
นะ โชคดีเพื่อน
เออ
ถ้าเรามีวาสนาต่อกันเราคงได้เจอกันอีก
โอ้เออแปะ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 
อ่ะ
มีแค่รถปะวะ
ไม่มี
เหรอ
ว่า
อืมกูก็ไม่มีเหมือนกัน
แล้วมึงจะเรียกกูทำเหี้ยอะไรล่ะกูก็นึกว่ามี
ขายมีดก็ไม่ได้เลย
อ่ากูเข้าใจมึง
เออ
เราพ่อค้าเมืองกลาง